สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยนะคะวันนี้เรามาคำนวณหวยมาเลบนล่างนะคะสูตรง่ายซึ่งสูตรนี้นะคะก็เข้ามาแล้วค่ะในงวดที่ผ่านมาก่อนจะไปดูการคำนวณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณดูผลของงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะว่าสูตรนี้เข้าจริงเข้าชัวร์ค่ะก็คำนวณตามสูตรกันเลยนะคะสูตรแรกนะคะก็จะได้เป็น6บวก7 2บวก0 3บวก0 2บวก7 0บวก7 7บวก7 0บวก0 6บวก2 2บวก3และ2บวก2ค่ะหลังจากที่เราได้ตัวเลขชุดเดี่ยวกันมาแล้วนะคะเราก็ทำการจับคู่ตัวเลขเป็นตัวเลข2ตัวกันเลยค่ะก็จะได้เลขเด็ดในงวดที่ผ่านมานั่นคือ3 2 9 3 3 3 3 9 2 4 0 4 7 4 4 0 2 2 8 5 5 9 5 4และตัวเลขชุดที่เข้านะคะในงวดที่ผ่านมานั่นก็คือ93และ24ค่ะสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรง่ายๆที่มีเลขเข้านะคะเอาละค่ะเรามาคำนวณงวดที่กำลังจะถึงกันเลยนั่นคืองวดวันที่25ตุลาคม2563ค่ะก็นำตัวเลขจับคู่แล้วก็คำนวณตามสูตรกันเลยนะคะก็จะได้เป็น3บวก0 2บวก7 4บวก9 2บวก3 3บวก9 0บวก4 2บวก4 2บวก2 7บวก9 0บวก9และ0บวก7ค่ะ หลังจากที่เราทำการหาตัวเลขเดี่ยวแล้วนะคะ เราก็ทำการจับคู่หาตัวเลข 2 ตัวกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 3 9 9 3 5 2 2 4 4 6 6 4 6 9 6 6 6 7 9 7 9 5 4 2 7 9 4 6 และนี่นะคะก็เป็นตัวเลขนะคะที่เราจับคู่ให้คุณนะคะ ถ้าคุณชอบตัวเลขไหนหรือว่าจับคู่ได้มากกว่านี้นะคะ ก็ลองเลือกซื้อกันดูค่ะ รางวัลบนล่างในงวดนี้นะคะ อาจเป็นของคุณก็ได้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย